มุมมองของชาวบ้านเนี่ยจะมองว่ามันเป็นยาเป็นหลักนะครับไม่ใช่ของเสพติดที่ให้โทษ เวลาไอเคี้ยวใบกระท่อมน้ำตาลทรายนะครับท้องเสีย ใบกระท่อมน้ำตาลทรายลูกร้องกวนงอแงจนพ่อแม่ไปกรีดยางไม่ได้ก็เคี้ยวใบกระท่อมโปกกระหม่อมมันก็หลับสว่างหลายครอบครัวในตำบลน้ำพุนี่ใช้เพื่อพิธีกรรมนะครับจะต้องเอาใบกระท่อมมาเป็นเครื่องบัตรพลีในการไหว้ครู ครั้งที่ช่างตีเหล็กเขาจะ ตีเหล็กขึ้นมาหรือประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆเนี่ย จะวางพืชกระท่อม เพื่อบูชาครูเตา รักษาโรคสัตว์ได้ นะวัวผมที่ผมเคยเลี้ยงมาเนี่ยนะมันไม่กินอาหารนะมันมีพยาธิผมใช้ใบกระท่อมใบกระท้อนหัวผักหนามนะเกลือนะฮะเอามาดองกับน้ำให้วัวกินวัวเนี่ยกินหญ้าได้ใช่ไหมอ้วน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันพอเคี้ยวใบกระท่อมรู้สึกว่าอาการของตัวเองเนี่ยมันลดลงเราใช้แล้วเรารู้แพทย์แผนไทยพื้นบ้านเนี่ยมันมีตำรับยาอยู่นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะน้ำพุ ทั่วปากใต้มันเป็นของคู่กันไอ้ทำนาทำไร่ทำสวนอะไรเนี่ยเขากินกันมันตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนู่นแหละ เราเกิดมาตัวเล็กๆก็เห็น พ่อใช้ไปขึ้นกระท่อมไม้แล้วตอน ผมเนี่ยผมกินทุกวันเนี่ยมาที่นี่กินทุกวันผมกินวัน3 ใบผมเชื่อว่ากินเพื่อเป็นยา ไม่มีคนไข้ที่มารักษาเลิกยาพืชกระท่อม
เป้าหมายว่าลองศึกษาดูที่ว่ากระท่อมเนี่ยมันจะอยู่กับชุมชนได้หรือไม่ มันจะอยู่ชุมชนได้อย่างไร ประสานพานักวิชาการพาปวสเริ่มแรกชาวบ้านอาจจะ มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่ากำนันพาเจ้าหน้าที่มาโค่นกระท่อม
เป็นพื้นที่แรกที่จะได้ดำเนินการยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่กินเคี้ยวพืชกระท่อมโดยไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็สามารถที่จะใช้ชุมชนเป็นต้นแบบในการควบคุมพืชกระท่อมโดยชุมชนเองครับส่วนที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนเข้าใจในระบบวิถีทางในการทำงานในตรงนี้เลยมาเกิดพลังขึ้นมา
กองควบคุมพืชเสพติดได้มาจัดทำข้อมูล สำหรับบ้านที่มีพืชกระท่อม ชุมชนก็ มีมติให้ครอบครองกันไว้ครัวเรือนละ3ต้น ในการเสพเราให้เคี้ยว แล้วก็บ้านไหนที่มีการ แปรรูปมีการต้ม เป็น4 คูณ 100ให้ลดละเลิกการพกพาเพื่อพาไปประกอบอาชีพบางคนมีสวนอยู่นอกหมู่บ้านนอกตำบลจำเป็นต้องพกพืชกระท่อมไปเคี้ยว ต้องลดละเลิกและจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทอื่น ถ้าหากน้องๆไม่ลดละเลิกเราจะโค่นต้นกระท่อมที่มีไว้ครอบครองเพื่อการวิจัย ที่บ้าน
ยาเสพติดชนิดอื่นน้อยที่สุดครับเกณฑ์ทหาร ผลปรากฏว่าในพื้นที่ตำบลน้ำพุนั้นพบเพียง2ราย รายที่1พบกัญชา รายที่2พบยาบ้า แค่นั้นเองฮะ
เราเสนอเรื่องแผนของการเฝ้าระวังสุขภาพ เรามีแผนเฝ้าระวังทางสังคมเพื่อเจตนาแม่ลูกหลานของเราไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดชนิดอื่นเช่นยาบ้าอะไรนะความรู้ความเข้าใจตรงนั้นมันเกิดกติกามีข้อตกลงมีกลไกการทำงานมีการติดตามผล มันเห็นอยู่อย่างว่าเมื่อชุมชน เกิดองค์ความรู้แล้วลุกขึ้นมาช่วยรัฐหรือว่าช่วยตัวเองในการจัดการเรื่องยาเสพติดนะ สังคมมันก็เป็นปกติสุข